สวัสดีครับน้องๆนะครับ ผม kru tong จาก PEL นะครับ วันนี้เรามาเฉลย วิธีการทำข้อสอบ igcse Coordinated Science นะครับ ในข้อที่ 10 แล้วนะครับ ในของ paper 31นั้นในข้อนี้จะเกี่ยวข้องกับ Biology นะครับ ตัวชีวะ ซึ่งในหัวข้อเนี่ยส่วนใหญ่ในข้อนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับลูกตานะครับ ซึ่ง ในหลาย ๆ ปีเนี่ยไม่ค่อยมีข้อสอบเกี่ยวลูกตาเลย ฉะนั้นบางครั้งน้องอาจจะไม่ได้ทบทวนในเรื่องนี้บ้าง ฉะนั้นวันนี้เรามาดูว่า วิธีการทำนะครับทำกันยังไง เชิญชมครับ
ครับสำหรับข้อ 10 นะ มีรูปลูกตานะ เป็นแบบผ่าครึ่งให้ดูชัดเจนเลย ข้อ 10A ก็ถามถึงว่า V กับ W นั้นชื่อของมันคืออะไรนะครับ V ตัวนี้นะครับ อันแรกเลย สังเกตดูกลมๆแบบนี้ lens แน่นอนนะครับ L E N อย่าลืม S ด้วยนะครับ ถ้าไม่มี S ผิดนะครับ L E N S ส่วน W นะครับอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นจุดที่ส่วนที่ตัว light ray ที่เข้ามาในลูกตาเราก็จะมาหยุดกันนะบรรจบกันที่ตรงนี้ก็คือตัว W คือ retina นะครับ ส่วนนั่นครูก็จะเฉลยทั้ง x y และ z ไปเลยก็แล้วกันนะครับ ตัว x ชี้อยู่ที่ส่วนที่เป็นสีขาวของลูกตานะครับ เราจะใช้คำว่า sclera นะครับ ส่วน y นะครับก็จะเป็น ม่านตานะครับ เพื่อจะควบคุมให้ z ก็คือตัว pupil นั้นเปิด ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลง ส่วน y ก็เป็น iris นะครับ I R I S นะครับ Z คือ pupil P U P I L มาดูข้อถัดมากันข้อ B มาต่อด้วยข้อ B นะครับ ข้อ B เนี่ยจะเป็นส่วนที่อยู่มองจากตรงๆแล้วเนาะ ตัวลูกตาเนี่ยเขา label ตัว Z ไว้ให้แล้วนั้น one has been done for you ถ้าให้เรา label ตัว x กับ y x กับ y คืออะไรคือก่อนหน้านี้ที่เรา label กันอยู่ด้านบนนะครับ ที่มันมี label ด้านบนว่า x กับ y x ก็คือตัว sclera ส่วน y คือตัว iris นะให้ชี้ว่า x กับ y ในรูปภาพนะ figure 10.2 เนี่ยคืออยู่ตรงไหน ซึ่งตัว x นะครับก็คือตัว sclera นะครับก็เป็นสีขาวตาขาวก็อยู่ส่วนนี้นะครับก็ชี้ออกมานะเขียนตัว x ส่วน y ก็เป็นตาที่มันเป็นม่านตานะครับ ก็อยู่ส่วนนี้ถัดออกมาจาก z ชี้ออกมาแล้วเขียนตัว y โอเคเดี๋ยวไปดูใน อีกแผ่นหนึ่งนะครับ จะแสดงให้ดูว่าหน้าตามันเป็นไง ครับในรูปภาพนี้ก็จะเห็นว่าจะมีตัว sclerotic coat ก็คือตัวตาขาวนะครับ ซึ่งใน label ที่เราจะต้อง label ไปคือ label ตัว x ไปนะครับชี้ไปเราเขียนว่า x นะส่วน iris นะ iris I R I S ตัวนี้ก็เป็นตาของเราจะสีอะไรสีฟ้าสีน้ำตาลสีเทาก็นะส่วนมากก็เป็นคนไทยก็สีน้ำตาลแก่ๆสีดำก็จะเป็นส่วนของ iris ตรงนี้นะครับเพื่อ control ให้ pupil นั้นใหญ่ขึ้นหรือเล็กลง iris ก็คือจะเป็นส่วนของตัว y นะครับ ก็ขีดลงมานะครับ แล้วก็ label ว่าเป็น y นะครับโอเค ครับข้อ 4 นะครับ ข้อ 4 จะพูดถึงเมื่อเรา focus from a distant object to a near object นะครับ เปลี่ยนจากมอง วัตถุที่อยู่ไกลๆนะครับ มาเปลี่ยนเป็นวัตถุที่อยู่ใกล้บ้าง พอเป็นเช่นนั้นแล้วตัว ciliary muscles นะครับ ก็คือตัว กล้ามเนื้อที่ควบคุมตัว ความใหญ่ความอ้วนหรือความผอมของตัวเลนส์เนี่ยจะทำการรูปร่างเป็นอย่างไรนะครับ ในเมื่อลองนึกสภาพดูเมื่อเราสมมุติ มองอะไรใกล้ๆอย่างเช่นหนังสือหรือคอมพิวเตอร์เนี่ยนานๆ ตาเป็นเมื่อยไหมครับ เมื่อยตาเนาะฉะนั้นนั่นก็เพราะว่าตัว muscle มันทำงานหนัก muscle ก็ contract นะครับ contract เยอะมาก ส่วน suspensory ligaments ก็จะใช้ว่า less taut less taut ก็คือมันก็จะ ตึงน้อยลง พอตึงน้อยลงแล้ว shape ของ lens ก็จะอ้วนขึ้น อ้วนขึ้นทำให้ focal length จากที่ในโจทย์เขาบอกว่า decrease นะครับ focal length คือตัวระยะทางของตัว light rays นะครับเพื่อมันจะมา บรรจบกันตรงที่ retina มันก็จะน้อยลง เห็นไหมครับ เข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับ ดูว่าเหมือนเปรียบเทียบแบบเมื่อเราอ่านหนังสือเยอะๆหรือเล่นคอมพิวเตอร์เยอะๆตาก็จะเมื่อยนะเพราะว่าเราใช้กล้ามเนื้อเยอะนั่นเอง ถัดมาข้อ C เนาะ เอ้ยข้อ D นะครับไม่ใช่ข้อ C ถัดมาคือข้อ D เนาะนะครับ พูดถึงคนแก่นะครับ older people find difficult to focus on near objects นะพอเวลาเขาจะดูใกล้ๆบางทีแบบมองไม่เห็นนะภาษาไทยเราเรียกว่าสายตายาว นะครับแต่เราก็สายตายาวหมายว่าก็จะมองระยะทางที่แบบไกลขึ้นได้ชัดกว่านะครับเขาถามถึง suggest and explain a reason for this ฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราลองมาดูในด้านบนลองที่กำลังพูดถึงเรื่องของมองobject นะมองสิ่งของระยะทางไกลๆ โดยที่ muscle มันcontract นะครับ ในที่นี้เนี่ยคนแก่ก็คืออาจจะแบบ ใช้ตัว ciliary muscle มานานแล้วไง ciliary muscle ก็เลย สามารถเขียนได้ว่า weak right they have weaker ciliary muscles นะครับคนแก่ก็มี ciliary muscle ที่แบบอ่อนล้าแล้วนะครับ so the lens นะครับตัวเลนส์ของลูกตาก็ cannot be thick enough to focus the light rays onto the retina นะแค่นี้ก็จะได้คะแนนเต็ม 2 คะแนน
ไงบ้างครับน้องๆ ข้อ 10 นะเกี่ยวข้องกับลูกตานะในเรื่องชีวะ ก็ไม่ยากเท่าที่คิดนะครับนั้นก็ตัวคำศัพท์อาจจะเยอะไปนิดนึง ฉะนั้นถ้าน้องๆได้ฝึกฝนนะครับ ได้ลองฝึกทำดู ก็อาจจะช่วยในการทำให้จำได้ง่ายขึ้น นั้นวันนี้ kru tong ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันในโอกาสหน้า สวัสดีครับ